สวัสดีนะครับ ก็อยู่กับGunBike2t chanel นะครับ วันนี้เรามีอะไรเข้ามาใหม่ ก็จะเรียกเป็นคันก็ไม่ได้นะ ก็ เป็นอะไหล่แล้วกันนะครับ ก็ มีเท่านี้ เดี๋ยว ไม่มีชุดหน้านะ มีชุดหลังมากล่องไม่มีคาบูไม่มี รถไฟก่อน แต่ว่าเรามีหมดนะอะไหล่ที่ คันเก่าๆเรามีหมดนะครับ ประมาณนี้สภาพ ชอบชิ้นไหนก็ถามได้นะครับ ราคาก็ถูกๆเบาๆเหมือนเดิม ท่อเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยว ผมไม่แน่ใจมันจะยึดได้ไหมเดี๋ยว ไม่น่าจะได้นะ เห็นไหม ท่อมันเป็นอะไรนะ เด็กอะไร เด็กอะไร นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวขายเหมือนเดิมนะ ใครชอบชิ้นไหนก็ถามได้ เดี๋ยวเราจะมาแยกกันแล้ว เอาลงก่อน โอเค เท่าที่ดูก็มีลุ้น standard ได้นะครับ เสื้อฟ้า ดูแล้วน่าจะเดิมๆสวยๆอยู่นะ ใครที่ชอบชิ้นไหนก็ถามได้เลย กดลงนะครับ คันนี้ โช้คหลัง YSS สีขาว ไม่สูงไม่เตี้ยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวจะรื้อวันนี้ละ เดี๋ยวจะรื้อละ ปิดคลิปนี้ก็จะรื้อเลยนะครับ ใครที่ชอบชิ้นไหนก็ถามได้คอมเมนต์หรือกดไลค์กดแชร์ ไม่ใช่เด็กกดติดตามเฟซนะครับ หรือ add เพื่อนมาก็ได้ เวลามีอะไรใหม่จะลงเลยนะครับ ก็แค่นี้ไม่มีอะไรมากนะ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ใครที่หาอะไร NSR ชิ้นไหน เรามีหมดนะอะไร NSR เนี่ย รุ่นอื่นๆก็มีอะไร NSR แน่นๆ เยอะๆนะครับ ชอบชิ้นไหนก็ถามได้ วันนี้ก็ต้องขอบคุณ